3 อาหารที่ดีที่สุดของคนวัย 50 บวกบวกอะค่ะ คือเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายมันก็จะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาค่ะ ก็จะมีกระดูกเสื่อม กล้ามเนื้อเสื่อม สมองเสื่อม พอดีตุ๊กไปตรวจสุขภาพมาเมื่อปีที่แล้วอะค่ะ ปกติแล้วตุ๊กจะตรวจสุขภาพทุกปีนะคะ แต่เนื่องจากว่ามีโควิดก็เลยไม่ได้ตรวจมาประมาณ 3 ปีอะค่ะ แล้วก็ครั้งล่าสุดไปตรวจมาเนี่ยหมอก็จะบอกว่าเนี่ยกระดูกเริ่มเสื่อมแล้วนะคะ วันนี้ตุ๊กจะมาบอก3อาหารที่ดีที่สุดของคนวัย 50 บวกบวกอะค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันแรกก็คือแคลเซียมและวิตามินดีเมื่อเรามีอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายเนี่ยก็จะดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลงอะค่ะ วิตามินดีเนี่ยจะช่วยในการดูดซึมแคลเซียมไปใช้งานได้มากขึ้นนะคะ ถ้าร่างกายเรามีแคลเซียมไม่พอเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกปัญหาเกี่ยวกับฟันนะคะ มีงานวิจัยพบว่า1ใน3ของผู้หญิงที่ 50 ปีขึ้นไปอะค่ะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกอะค่ะ เช่นกระดูกพรุนกระดูกเปราะบางอะค่ะเนื่องจากว่ามีแคลเซียมเนี่ยไปสร้างกระดูกไม่เพียงพอค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงอะค่ะ อาหารที่มีแคลเซียมสูงก็ เช่นผักใบเขียวอะค่ะ หรือไม่ก็เป็นอาหารเสริมก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อ 2 ก็คือโปรตีน เมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยแบบไม่มีแรงหรือว่าเหนื่อยง่ายอะค่ะทำให้เราไม่อยากออกกำลังกายค่ะพอเราไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเสื่อมลงอะค่ะ โปรตีนเนี่ยจะช่วยชะลอความเสื่อมของกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรงอะค่ะ เราก็จะต้องทานอาหารที่มีโปรตีนสูงอะค่ะ ข้อ 3 ค่ะก็วิตามิน B12 วิตามิน B12 เนี่ยก็จะช่วยในการดูดซึมวิตามินต่างๆ และแร่ธาตุต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอะค่ะ แล้วก็ช่วยในการบำรุงเซลล์เม็ดเลือดแดง แล้วก็ช่วยในการทำงานของสมองอะค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ การที่มีสุขภาพดีเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊าย